โอ้ นี่เหรอ
ปูนแค่ปูน
จ้ะ พกข้าวเลย
เอาข้าวกินด้วย
จ้ะ
กินข้าวเช้านี่
อ๋อจ้ะ โอ้โหหาหอยหลอดครับ นี่เลยที่ลุงที่ไม้เอาไปกระทุงนั่นกระทุงอะไรครับ
ถุงหอยหลอดครับ
อ๋อจ้าเดี๋ยวตามไปดูหน่อยหนึ่ง
ให้มันเปิดปากนะ
อ๋อ นี่คนกำลังมาหาครับ เดี๋ยวสวัสดี เช้านี้สำหรับครัวลุงเด่น Family ผมตื่นเช้ามากนะ เราไม่ได้นอนที่นี่เมื่อคืน เราไปนอนอยู่ที่นู่น เราเช่าสถานที่นี้แต่ว่ามันมีพี่เขามานอนกันเมื่อคืนโอ้นี่ก็หาหอยเหมือนกันนะครับ หาปลาด้วยเนาะ
หาปลาด้วย
ได้ไหมครับปลาอู้ได้เยอะอยู่นี่ไม่ได้นิดเดียวนะปลาอะไรปลาทงหรือพี่
ปลากระบอก
ปลากระบอกโอ้ผมขอดูตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเพื่อนขอดูหน่อยนะอุ้ยกระบอกทะเล มีกั้งด้วย ไม่ได้นิดหน่อยนะได้เยอะนะเนี่ยอ๋อโอ้พอกินเลยนะพี่นะเช้าเนี้ยปลากระบอกทะเลปลานี่แพงไม่ใช่เหรอครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยพี่ไปใส่ดางเอาเนี่ย ตรงนี้เหรอ
ครับ
ใส่เช้านี้เหรอครับโอ้ปลาเยอะเนาะปลานี่ตกเบ็ดไม่กินเหรอครับอย่างเงี้ย
มันไม่กิน
นี่ครับก็ใส่ดางเอาเหรอได้เยอะอยู่นะเนี่ยนี่ได้เยอะอยู่นะ <laughs> หลายกิโลอยู่นะ2 โล 3 โล เราใครยังไม่เห็นผมมาที่นี่นะวันนี้เราจะมาดูมี FC ทักบนก่อนลุงเด่นที่ผมไปหาหอยที่บางแสนเนี่ยที่ลุงใจคาดอยู่ไง มีคนทักมาบอกว่าลุงเด่นมาจังหวัดตราดเลย ต้องรอไปติดตามในช่องหลักด้วยนะเส้นทางการมาครับนี่ คนที่นี่เรียกหอยขาว หาดลานทรายแหลมกลัดครับตัวนี้คือแหลมกลัดที่จังหวัดตราดนะครับ ชื่อมันคือหาดลานทรายนะนี่แล้วก็เขาก็จะมีหอยโชว์อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวตามไปดูได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเขาหาหอยกันนะนี่ก็คือเนี่ยเมื่อคืนเราก็ทำกับข้าวเหมาร้านนี่เลยครับ นี่ คนที่นี่เขาเรียกว่า ข้อกำหนดข้อห้ามในการใช้เครื่องมือทำประมงหอยขาวครับแล้วแต่ละท้องถิ่นแต่ละท้องที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะห้ามใช้เครื่องมือ แต่เมื่อคืนน้ำขึ้นมาบนนี่นะผมนอนเนี่ยเมื่อคืนน้ำขึ้นมาบนฝั่งนี่เลยนะครับคลื่นตุ่มๆผมยังตกปลาอยู่นี่เมื่อคืนตกปลาทราย แต่ว่าตอนค่ำๆมาพายุแล้วก็ฝนตกครับดูเรียความชื้น ตกหนัก นอนกันอยู่สองคนน่ะอยู่ไม่ได้ก็เลย มันมีรถปิกอัพมานั่นน่ะเขามาจอดนอนแล้วเขาก็มาดึกกว่าเราเมื่อมีผู้หญิงมีเด็กด้วยรู้อย่างนี้ก็นอนด้วยกันนี่แหละ ผมก็เลยแบบขับไปนอนที่อื่นเห็นมีผู้ชายแบบมาเขาจะมาเข้าห้องน้ำแล้วเขาเข้าไม่ได้กุญแจอยู่ที่ผม <laughs> เพราะว่าเราคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะว่าเราขอนอนนี่เพราะไม่มีใครนอน นี่ครับ เขาก็จะใช้ไม้ไปกระทุ้งแล้วก็ ผมมีแล้วนะผมได้ปูนแดงมาแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะ ไปหาหอยหลอดกับเขา แล้วก็ หอยขาวเขาก็ไปงมเอายังไงผมไม่แน่ใจ นี่ครับ แต่เมื่อวานมีคนมาหาหอยหลอดได้เป็น ถังเลย เดี๋ยววันนี้เราไปดูครับ นี่รอผู้จัดการอาบน้ำก่อนผมหิวข้าวด้วย นี่เดี๋ยวต่อดู เดี๋ยวจะพาลงไปดูครับน้ำเริ่มแห้งเรื่อยๆแล้ว สักพักหนึ่ง9 โมงนี่คนจะเต็มนี่เขาบอกนะคนจะมาเต็มนี่ลองรอดูครับ เกือบสุดชายแดนของตราดละเดี๋ยวเราจะไปคลองใหญ่ ฝั่งตรงข้ามดอยนี่ก็เป็น เขาเรียกอะไร กัมพูชาเขมรนะครับ ติดชายแดน ที่เขาได้ปลาไปกินนะ ทอดน่าจะดีนะปลากระบอกเนาะ มันเป็นตรงนี้เป็นของหมู่บ้านนะครับเนี่ยธนาคารปูม้าบ้านแหลมกลัด ศูนย์การเรียนรู้นี่เขาเพาะพันธุ์ ลูกปลาม้ามาก่อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตอนกลางวันก็จะมีคณะกรรมการหมู่บ้านเขามาขายของตรงเนี้ยแล้วเขาขอ กุญแจเขา <laughs> นะก็เสียค่าบริการ100 บาท ให้บำรุงหมู่บ้าน ช่วยหมู่บ้านบำรุงหมู่บ้าน เมื่อคืนก็จอดตรงใต้ตรงนี้ก่อน โอ้ลมแบบพายุแรงมากเลยก็เลยมาจอดตรงนี้มาจอดตรงนี้เสร็จรถเขามาตอนดึกเขาก็มาพยายามจะเข้าห้องน้ำเราเขาก็ไม่เห็นเราอยู่ในรถเราก็ไม่ได้เปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มองไปมองมาก็เลยขับหนีเขาเมื่อคืน ก็ล็อกไว้แต่เราก็มีกุญแจครับ น้องไฟอาบน้ำอยู่เดี๋ยว ไปทำกับข้าวกินกันแล้วเดี๋ยวสายๆมา ผม จะพาไปงมหอยแล้ววันนี้ มีคนแนะนำให้เราไปนอนอยู่ ที่อำเภออะไรนะใหญ่ๆเนี่ย อะไรใหญ่อะ เขาบอกว่ามันเป็นบ้านพักที่อยู่กลางทะเลเลย โทรไปถามเมื่อวานเขาบอกว่าคืนละประมาณเกือบ1,800 1,500แหละสตาร์ทที่1,500ไม่รู้เป็นยังไง ก็ มันอยู่กลางทะเลน่าจะตก หมึก ตกปลาได้ครับอยู่กลางทะเลเลยอันนี้น่าดี นะ โอ้ตัวอะไรไม่รู้ครับ มันอยู่ในป่าโกงกางเมื่อวานป่าโกงกางน้ำท่วมหมดนะครับ น้ำทะเลขึ้นตอนนี้น้ำทะเลลดลงหมดละ เมื่อวานน้ำเต็มคลองอยู่ครับตอนนี้หายหมดละ เดี๋ยวรอน้องฝ้ายแป๊บนึงโอ้เตรียมลุยกันเดี๋ยวเช้านี้ ได้ ปลาทูมันเมื่อวานนะครับ ว่าจะเขาบอกชูชีหรือเอาไปทอดอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะทำกับข้าวตรงนี้เลย ทำชูชีปลาทูแล้วก็ ปลาทูมันด้วย ชูชีแล้วก็ ทอดกินกับข้าวเฉยๆนี่แหละครับน้องฝ้ายเมื่อกี้แวะตลาด ในหมู่บ้านตลาดเล็กๆกลางคืนนี้ไม่ไฟกิ่งก็ไม่มีนะมืดตื้อเลยแถวเนี้ย สามตัว สามตัว100เดียวครับ นี่การเดินทางของเราไม่สิ้นเปลืองมาก แต่ว่าน่ากินอ่ะ เป็นปลาทูหอม สามตัวเนี่ย120 บาท ถ้าเอาเป็นแพ็คก็ลดให้เหลือ100เดียว เหมามาเลย ห้าแพ็คส่งไปให้แม่ละเมื่อวาน นี่เราจะทำฉู่ฉี่ครับ ฉู่ฉี่แล้วก็ทอดกินเฉยๆนี่แหละ ก็ ข้าวน้องฝ้ายหุงเมื่อคืนยังเหลืออยู่ เดี๋ยวก็เอามาอุ่นหน่อยหนึ่ง แล้วก็ เราจะไปหาหอยกัน ถ้าได้หอยเสร็จ เราจะเอาหอยเนี่ยไปทำกินอยู่ตรงที่ว่ารีสอร์ทที่ว่านั่นแหละ ไม่รู้เขาจะให้ทำกินหรือเปล่า เดี๋ยวจะโทรไปถามอีกทีหนึ่ง เมื่อวานโทรไปเขาบอกมันเป็นร้านกาแฟ เขาให้โทรไปอีกเบอร์หนึ่ง ลงท้ายด้วย 67 ก็เลย เดี๋ยวสายๆจะโทรไปใหม่ เดี๋ยวผมเก็บของ เอามาทำกินเลยเนี่ย ทอดปลาทูกินเฉยๆเนี่ย ทอดแล้วทำฉู่ฉี่ มีพริกแกงเผ็ด แล้วก็มี กะทิอยู่นะครับ โอ้ น่ากินอ่ะ ทูหอมครับ ปลาทูหอม ทูมัน นี่ ทอดกินกับ ข้าวนี่แหละ เดี๋ยวไปเอาเขียงมาก่อน มาเด้อ มาเด้อ ทอดปลาทูเด้อ บ่แม่นปลาทู ปลาทูมัน ไม่เอาหาง หั่นครึ่งเลย ดูเนื้อ ดูสีเนื้อ มันร้อนๆทอดเลย โอ้ ยังไม่ร้อนนะ ร้อน <laughs> ไม่ร้อนแป๊บนึง ยังไม่ร้อนนี่ เนื้อมันน่ากินอยู่นะ จำเป็นต้องทำสัญญา เอาชุบน้ำมันหน่อยให้มันไม่ติดนะฮะ ทอดอย่างนี้แหละ เดี๋ยวฉู่ฉี่ครับ ทอดเราไปฉู่ฉี่ดีกว่า จะได้แบบ ไม่คาวแล้วก็ได้กินง่ายหน่อย เดี๋ยวทอดสักสองตัวครับ ตัวใหญ่อยู่นะ สามตัว 100 แต่ว่ากับข้าวเราเต็มตู้ ไม่ต้องห่วงเรื่องกับข้าวอ่ะ กุ้งแชบ๊วยก็มี หมึกหอมสี่ตัวใหญ่ครับ เขากำลังหาอยู่ พี่คนอีกคนหนึ่งผู้ชายคนเดียวไปอ้อมไปไหนไม่รู้นะ เขาไปหาในน้ำเลยเหรอครับ ไปไหนเราไม่รู้ ที่ผมสัมภาษณ์เขาเมื่อกี้ เขาไปแล้วนะ นี่เหลือแต่ผู้หญิงสองคนนี่ น่ากินไหมเพื่อนๆ พี่ๆ ป้าๆ น้าอา ทอดปลาทูมันครับ ทอดเหลืองๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ทำพริกน้ำปลานะ หรือว่าวันนี้เราจะกินกับน้ำพริกลวกผักหน่อยนึง ก็มื้อเช้าแบบเบาๆ ครับ นี่ต้องใช้อาศัย อย่างนี้นะ ลมมันก็แรงอยู่ครับ ลมทะเล Good morning
วันนี้ค่ะ
นี่ชุดสำหรับหาหอยเหรอ
มีแค่นี้
ฮะ
มีสักนี่ มีแค่นี้นี่จะสละเสื้อ
เสื้อขาวเนี่ยนะ
มันมีสีขาวอย่างเดียวอ่ะ
เสื้อแขนยาวพี่มีอยู่เสื้อแขนยาวตกปลา
เนี่ยจะยืม นั่นแหละจะยืมเสื้อแขนยาวลุงเด่นไง
200
เอาซื้อใหม่ดีกว่า
แล้วแต่ซื้อก็ไปซื้อไป
200
เป็นยังไงเช้านี้นอนสบายดีไหมเมื่อคืน
สบายดีไหม ไม่สบายเมื่อคืนลุงเด่นดิ้น
ฮะ
ยังโมโห ถีบมูอยู่ตึงตังตึงตังอยู่
ไม่พี่กว่าพี่จะหาจังหวะอย่างนี้ได้มันนะยากนะพี่ก็แกล้งหลับไปอย่างนั้นแหละ
มาเสียลูกขึ้นมามาเสียเอาสากฟาดอยู่ <laughs> ว่าได้นอน
ไม่มีไหนอะ
ก็เธอทีบาทเป็นยังก็ทีวะ ผ้าห่มก็เอาไปม้วนได้คนเดียวหมดดึงได้ก็บ่ให้
มันหนาวแล้ว มันหนาวเว้ย
ดิ้นบาปใช่ไหม
อากาศมันอยู่ในรถไม่ใช่ว่าจะร้อนหนาวเจี๊ยบเลย ปรับแอร์26อ่ะ25อยู่ไม่ได้ครับหนาว แล้วแอร์มันก็ตัดดีนะตัดปืดมันทำงานไปปืด26แล้วมัน เดี๋ยวมันก็ฟืดแล้วก็หยุดไปเลย โอ้ น่ากินนะพี่ เช้านี้มีปลาทูทอดก็โอ้ ฝันอะไรอีก โอ้น่ากินอ่ะ ฝันอะไรอีกอะ
หนูฝันว่ามีเด็กตัวเล็กๆประมาณสัก เมื่อคืนไปฝันก็เลยลูก ตื่นเช้ามาลูกดูอยู่นะว่ามันมีศาลเจ้าที่แถวนี้ไหม ฝันเห็นเด็กเล็กๆเดินมาแล้วก็
แต่เธอไม่ได้นอนตรงนี้เมื่อคืน
ใช่ใช่ไม่ตอนที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ ตอนจะเข้าน้ำก็ หาอยู่ว่าเออที่ตรงนี้มีศาลมีอะไรไหม
มีไหม
ก็ไม่เห็นนะ แต่ฝันเห็นเด็กอ่ะ จะดีไหม แต่ไม่บอกว่าเลขอะไร <laughs> โอ้เดินเข้ามาบอกป้าป้า
เด็กบอกเลขด้วยเหรอ บอกออก2ตัวแล้วบอก3ตัว
สามเลย
งั้นพี่ฝากด้วย 2,000 คูณ 2,000
<laughs>
พี่ได้ซื้อรถบ้าน
ไม่บอกแต่ว่าใครอยากได้ฝากมา
ไม่บอกแต่ว่าใครอยากได้ฝากมาว่ะน้องฝ้ายว่าฝันเห็นเด็กมาบอกเลขปะโท
เป็นเด็กผู้หญิงนะเธอหน้าตาน่ารักตัดผม
เด็กผู้หญิงอีก
เรียกชื่อเราถูกด้วยอ่ะ
อยากซื้อป้าฝ้ายอย่างนี้เหรอ โอ้น่ากินนะเธอ น่ากินมากแล้วครับ เนี่ยโอ้โห อันนี้กินเล่นก็ได้แล้วเนี่ย
ไม่ได้เรียกป้าเรียกแม่ด้วย
เอาเธอเอาจานมาใส่ เดี๋ยว เอาจานนี้แหละจานกระดาษอยู่ตรงเนี้ย ทอดอีกตัวหนึ่งเอาตัดอีกตัวหนึ่งทอดสองตัวพี่หิว
ถูกรางวัลที่หนึ่งอะลอตเตอรี่ อยู่ไหนอะนี่เหรอ
เออ อ่ะ เอาออกเอาหัวมันออกมากันกัน ตอนน้ำมันกำลังร้อนนี่ ทอดเลยเดี๋ยวชูชีครึ่งหนึ่งไง ใส่เลย
เอาหางมันอยู่เหรอ
เอาหมดทั้งนั้นอะ
อืม
สองตัวเดี๋ยวเอาหม้ออีกอันนึงมีไหมที่พี่จะทำซูชิราดเลย
เดี๋ยวยาวกลับบ้าน เอาหม้ออีกอันหนึ่งเหรอ
พอแล้วพอแล้วไม่เราหม้อมาทำชูชีอ่ะเอาพริกแกงมาเอากะทิมา ง่ายทำง่ายๆครับแล้วก็อร่อยเลย ใช้ กะทิกระป๋องนะเพราะว่า สถานการณ์บังคับเอาแบบฉ่ำๆเลยเถอะเนาะ ก่อนอื่นเลยเอากะทิใส่ไปเลย
ค่ะ
นี่หัวกะทิเนี่ย ใส่หางกะทิลงไปรอกะทิเดือดเดี๋ยวเราทำชูชีแป๊บเดียว กินข้าวเราจะได้ไปหาปลากันหาหอยจ้ะ
แม่เขาลงไปละ
เขาลงไปสอง
รถเมื่อคืนที่เขามานอนเขามาหาหอย
อ๋อ เขามาเขาไม่บอกเราดีๆนะว่าเฮ้ยพี่ผมมาหาหอยแต่ผมจะได้ไม่กลัว
ไอ้ลุงเด่นกลัวเขาไม่หลับไม่นอน
ถ้าผมมาคนเดียวอ่ะไม่เป็นไรผมมากับฝ้ายด้วยไง แต่เขาก็ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ในรถหรอก เขาก็พยายามไปเข้าห้องน้ำเขาเข้าไม่ได้ น่าจะเป็นผู้หญิงจริงเพราะว่าเอาไฟฉายไปส่องกันไง
อืมไปด้วยกันไปเป็นเพื่อนกันไง
ไปเป็นเพื่อนไงพี่ก็ว่าทำไมผู้ชายมันมาสองคน พอเดินเขาเข้าห้องน้ำไม่ได้เขาก็เดินเลยไปนู่นเขาก็เดินกลับมาอีก พอเดินกลับมารอบสองกลับไป
เห็นลูก
เขากลับมาอีกทีนึงเขากลับมาคนเดียวทีนี้เปิดไฟฉายมา ผมเห็นเขาเดินเดินมาฟุบเขาเอ้าหายไปไหน เดี๋ยวไฟฉายอยู่ในห้องน้ำแล้ว เพราะเขาไม่ได้เปิดไฟจริงๆเขาเปิดไฟได้นะไฟฟ้ามีอยู่ แล้วออกเข้ายังไงวะขึ้นกำแพงอะไรอย่างเงี้ยทุกกินังมองดูเดี๋ยวออกจากห้องน้ำมา มุดใต้รั้ว <laughs> มุดใต้รั้ว เขามุดรั้วเขา
แต่ที่นี่ห้องน้ำเขาปิดเป็นเวลาเนาะมันเป็นของหมู่บ้านเนาะ
รอกะทิแล้วเดือดแป๊บนึงจ้ะ เดือดจัดๆแล้ว ก็เอาพริกแกงเผ็ด ลงไปละลายเลย เราจะเอาปลาทูใส่ตรงนี้ได้ไหมเธอหรือว่าเอาราดเลย
เอายังไงดีหรือว่าเอาใส่ดีกว่ามันจะได้ฉ่ำๆเข้าไป
มันจะได้ซึมเข้าไปเนาะ
อ่า
เอาน้ำตาลปี๊บ เอาน้ำตาลปี๊บน้ำปลาใช้น้ำปลาจาก คนจังหวัดตราดนะ
น้ำปลาตากัน
น้ำตาลปี๊บให้หน่อยครับน้ำตาลปี๊บน้ำปลาผงนัว มา
แค่นี้ใช่ไหม
น้ำปลาแท้ตาสามกระต่ายน้ำปลาแท้น้ำปลานัวได้รับรางวัลปี59ด้วยนะเนี่ย ได้รับรางวัลปี2529เป็น
ตาสามกระต่ายเหรอ
ตาสามกระต่ายเป็นน้ำปลาจังหวัดตราดนะเนี่ย ขวดเล็กๆอย่างเงี้ยครับ
อันนั้น
ซื้อแพ็ค35 บาทใส่เลยใส่นิดนึง ใส่น้ำตาลเข้าไปเคี่ยวเข้าไปเลย โอ้โหซอสเหรอพอละ อ่ะเธอเอา ผงปรุงรสใส่หน่อยเดี๋ยวใส่ผิวมะกรูดแล้วก็ใบโหระพาหน่อยหนึ่ง ใส่รสดีเข้าไปนิดนึงนะ พอละอ่ะเอาปลาใส่เลย
อะไรนะ
เอาปลาทูมาใส่เลย จุ๊บ จุ๊บ ให้น้ำซอสมันซึมเข้าปลาทูหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาน้ำซอสนี่เอากะทินี่แหละครับราดข้าวไปเลย นี่เห็นไหมน่ากินแล้วเห็นไหม
เอาใบมะกรูด
ใบมะกรูดหั่นยาวๆหั่นฝอยๆ โหระพาพี่นิดหนึ่งพี่ใส่ นี่ครับ เมนูง่ายๆโคตรๆ เนี่ยเอียงๆหน่อย ให้ซอสมันซึมเข้าไปในปลาทูเรา ขอกะทิอีกนิดนึง จะได้เอาราดข้าวได้ด้วย นี่ ดูสีกะทิ ให้ ชูชีแล้วก็ ใส่ใบมะกรูดซอย โหระพาของลุงเด่นเมื่อวานอยู่ไหน
อ้าวอยู่ในถุงมันไม่มีเหรอ ว่ามันเคยมาใส่เลย
โหระพาเหลืออยู่2 ใบ โหระพาเมื่อคืนนี้น่าจะเอาใส่ถังขยะไปแล้วมัดบางอย่างสวยเธอชิมให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไงได้หรือยัง ถ้าได้เดี๋ยวก็ใส่จานแล้วก็เอา ใบมะกรูดโรยเลย หอมมากเลยพี่น้องด้วย ชูชีปลาทูครัวลุงเด่นครับนี่
ใส่กะทิอีกหน่อย
มันยังไม่เข้มข้นใช่ไหม ใส่หมดเลยไหม30 บาทเลยอ่ะ
ใส่มาเลย ใส่เลยไม่รู้จะเหลือทำไมแค่
ทิ้งเลย
จะราดข้าว
เร่งแก๊สให้แรง เอามันฉ่ำๆเอาปลาทูมันสุกๆไปด้วยกันนี่แหละ ดู สีสันครับปรุงรสตามใจชอบนะ นี่อ่ะเอียงหน่อยให้ น้ำชูชีเราเนี่ยมันเข้าไปในปลาทูครับ เรามันเดือดอีกแป๊บหนึ่งปลาทูนี่ก็พร้อมกินละตักเลยกินง่ายๆพอเช้านี้ครับ ได้แล้วได้แล้ว หิวข้าวจริงนะเนี่ย กินข้าวกันครับพี่น้อง สุกละ จูจีซูชิปลาทูครับปลาทูมัน นี่ น้ำซอสซึมเข้าใน ตัวปลาเรา100%เลย เห็นไหมโคตรร้อนเลยนะ ฉ่ำมาก ทูฉ่ำมาก ใส่จานนิดหน่อย ให้มันร่อยไปเลยแล้วก็เอาใบโหระพา ซึ่งเหลืออยู่2 ใบพอดี
<laughs>
ใส่เข้าไปหน่อยหนึ่ง
เออคนละตัวคนละใบ
ใส่เข้าไปหน่อย แล้วก็เอาน้ำซอสราดด้านข้างเลย
ว้าว อืม
ตรงนี้เราเอาใส่เยอะๆเพราะว่าผมจะกินน้ำซอสมัน แล้วนี่พอนี่เสร็จแล้วก็เอาใบมะกรูดมาโอ้ยหั่นมันไม่กรูดไม่สวยเลย นี่ก็มาดูใกล้ๆเลย หั่นด้วยมะกรูด อ๋อหรือเอาพริกสดใส่พริกแดงสักเม็ดหนึ่งไหมมาโชว์หน่อย
ได้เลยได้เลย
แต่งจานด้วยพริกแดง วิยุงอะไรวะ
แมง
คุ้นหรือเปล่า
คุณเราก็มียาอยู่
เมื่อคืนเขาบอกกำนันจะมาช่วยดูแลเราตอนตี 5แต่เราไม่อยู่ไม่รู้มาหรือไม่มา
<laughs> น่าจะ เพราะเราไม่เห็นน่ะ เขาน่าจะคิดว่าเรานอนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
อ๋อ รถคันนั้นนะ
อือฮึ
เออเขาก็อาจจะคิดเป็นทีมงานนั้น อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวใครชอบเผ็ดก็ทานไปเลยนี่ มาแล้วครับ ชูชี ปลาทูมัน นี่เรียบร้อยกินข้าวไป
ไป
ยึด มาแล้วครับพี่น้อง วันนี้เป็นวันของปลาทูนะในช่องครัวลุงเด่น
เรียกกับข้าว
Family ครับ เสิร์ฟพร้อมกับเมนูปลาทูทอดแล้วก็พริกน้ำปลาไม่เอาแล้วผักลวกก็ไม่เอาแล้ว หิวแล้ว
อยากไปเก็บหอยแล้วเพื่อน
อยากไปเก็บหอยแล้วบ่เอาแล้ว ว่าจะลวกผัก กวางตุ้ง ไปกินสุกี้ตอนเย็นแล้วกันเก็บไว้ น้ำพริกน้ำปลาไม่เอาแล้วหิว ไม่เอาอะกินเลย แล้วก็ดูวิวคนลงมาเยอะแล้วนะ น้ำลดลงไปเรื่อยๆแล้ว
อ้าวเสิร์ฟ
เสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆมาเด้อ นี่น้ำซอสลุงเด่นใบมะกรูดเข้าไป ดู นี่คือน้ำ น้ำราดจ้ะ ยกคนละตัวไปเลย ที่เอาหัวก็ได้อะ
อืม เธอเอาหางเออแล้วแต่
ได้เอาหางก็ได้อะ นี่กินกันอย่างนี้เลยครับ โอ้เนื้อฉ่ำนะ นี่ดูเนื้อปลาดูเนื้อปลา ฉ่ำๆใบมะกรูดทะลัก
ไปยังไง
เปิดร้านอาหารได้อยู่แล้ว
เปิดร้านอาหารได้อีกละ จักร้านแล้วเนี่ย
ไม่มีพริกน้ำปลา ปลาทูมัน ซอยหอมแดงซอยอะไรใส่ก็ได้เลย
อร่อย ไม่อร่อย
ดีดีดี
ใช้มือเลย
แคมปิ้งแบบ VIP ครับกินอาหารท้องถิ่น ชอบเผ็ดก็ จะได้มีแรง
กินหอดยายทวดเลยนี่ ปลาทูมัน
ขากลับแวะไปซื้อได้นะ ที่ตลาด
ขากลับจะแวะซื้ออยู่
ชายหาดแหลมเจริญ
เดี๋ยวซื้อถังแล้วเก็บไว้บนหลังคาเลย
พี่ก็บอกว่าให้เธอส่งรถด่วนไปเลย ไปถึงก่อนเราอีก ส่งรถแช่เย็นไปอ่ะ เมื่อวานชวนไปซื้อแล้วซื้อไปให้ยายทันกับนี่เขาไม่อยากลงรถ
เห็ดเหนียวให้แล้ว
โอ้ลำเนอะอร่อยมากเลยเนื้อปลา เนี่ย คำใหญ่ๆเลย
ลืมข้าวนึกว่าอยู่บ้าน
อะไร
ใส่ปาก ใส่ปากจีเขาอยู่มือ
อ๋อถ้ามาต่างจังหวัดทำอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหม โอ้อร่อยเนอะ
พ่อปลาเขา
อ๋อ บุกฮอด
ปลาทูอร่อยมาก
มันไม่ใช่ปลาทูนะเป็นปลาอะไรไม่รู้ แต่รสชาติดีเหมือนปลาทูเนาะ
ปลามัน
ปลาทูมัน คนเหนือชอบกินนะปลาเนี่ย แต่ว่าถ้าไปถึงเหนือมันเค็มนะ
มันจะออกเค็ม
มันออกเค็ม เขาต้องดองเกลือให้เยอะกว่านี้เผื่อมันไปไกลไง บีบมะนาวใส่
แค่ให้เลยฝนตกแล้วน่ะ
พูดเสียงอะไรเนี่ย
ลมไง ลมไงพายุกลางทะเลไง เห็นไหมทุกวันลมแรงมาก
พายุมาครับ ฟังเสียงลม ไปอย่างนั้นต้องรีบกินเดี๋ยวเก็บไม่ทันนะเนี่ย มาก็มาไวเลย เนื้อปลาดีเนื้อปลาได้
อืม ลมแรง
งั้นไม่กินปลาเนี่ยไม่กินปลาชูชีอ่ะ
นี่ไง
ตักเนื้อมาสิ กินไปเลยมัน ไม่ห่อนะ
โห แสบหัวอยู่ ก็หิวข้าวตอนถึงมาก
เสียงลมน่ากลัวเลยเนาะเมื่อคืนเสียงอย่างเงี้ย
เมื่อคืนแรงกว่านี้อยู่
คือแรงแล้วมีฝนหนัก ตอนนี้ผู้ชายขึ้นมาละผู้หญิงลงไป ทีมงานนู้นอะ ช้ำๆ ขออนุญาตใช้มือเหอะ จะได้มันอะปลานี่มันอร่อยดี เนื้ออยู่ตรงหางหน่อยเนื้อ ดี นะเดี๋ยวข้าวกินปลากันก่อนครับเดี๋ยว จะได้ลงหรือเปล่าไม่รู้เลยเหมือนพายุมาเดี๋ยวให้ดูหน่อย
แต่
เหมือนพายุมา
พายุกลางทะเลมันข้าวเดียวเท่านั้น เดี๋ยวมันกลับไปหรือลมพัด
เสียงน่ากลัวมากครับประมาณว่าเสียงลมมันปะทะกับใบสนหรือเปล่า มันเลยดังแบบวิดวิวอะ ไม่รู้ในกล้องจะได้ยินไหมนะ แต่ดังมากดังสวดเลย โอ้ มาไวมากครับเก็บไม่ทันเลยตายแล้วพี่น้องยังไม่ทันได้ล้างถ้วยเลย ฝนมาแล้ว โอ้ ใจ เอายังห่วง เอา ยังไม่อิ่มเหรอ
ปลาทูอยู่อร่อยอยู่
ฮะ โอ้คนห่วงปลาทูครับ อูดเสียงแบบน่ากลัวเนาะ
น่ากลัว
ดังฟีดแบบ ไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้บ้านเราอ่ะ
มันเป็นลมแบบกว้างเนาะ
เก็บไม่ทันนะครับ ดูถ้ามีฟ้าไม่ฝนไหมถ้ามีฟ้าจะอยากขับรถเอาไปอีก อ๋อ
ลมเร็วมากเลย
ตายละ ว่าจะไปหาหอยทำไงเนี่ย
พายุเข้า นี่ยังกับบ่หมอจอทั้งวันรอบนี้เนาะไปร้านอาหารก็หยุด
ดีอยู่ดีอยู่แต่ว่าเรากินข้าวเสร็จพอดีก็ดีอยู่เกือบไม่ทันละ
จะมาหาหอยฝนก็ตกอีกอ้าว
เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนให้มันมีออกซิเจนในรถก่อน น้ำมันเราเยอะแยะเต็มถัง ประสบการณ์ของนักเดินทางของแท้ครับแต่ว่าผมชอบฝนมากกว่าแดดนะอย่างเงี้ยตกแล้วเย็นดีแต่เมื่อคืนตกหนักกว่านี้อีก วันนี้เราก็จะ น่าจะรออยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมทำการบ้านใช้อินเทอร์เน็ตเราก็ดูว่า plan ที่เราจะเดินทางต่อในวันนี้จะไปไหนกันต่อครับก็ happy ดี ก็ นี่แหละมันเป็นรสชาติของการเดินทางครับเราเดินทางเราก็ต้องเจอแบบนั้นแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของการเดินทาง ได้กินข้าวอิ่มแล้วตอนนี้จะตกจะแดดก็ไม่ว่าแล้วแต่ผมรับได้หมดแล้วผมกินข้าวอิ่มแล้วแต่ถ้าผมยังไม่ได้กินข้าวนี่แบบ ไอ้ท้องนี่ไม่ไหวนะหิวข้าวเช้านี่มันไม่เหมือนหิวข้าวเที่ยงหิวข้าวเย็นนะ ข้าวเย็นนี่ข้าวเที่ยงกินก็ได้ไม่กินก็ได้
สามารถฟาดฟันทุกคนได้เลย
ถ้าข้าวเช้านี่
อยู่ไกลบ่ได้เด้บ่ได้กินข้าวเช้า
ต้นสนนี่ก็ไม่สนใจอ่ะ ไอ้ท้องอ่ะ หิวข้าว เดี๋ยวรอฝนตกก่อนนะเก็บบรรยากาศครับเดี๋ยวติดตามการเดินทางลุงเด่นแล้วก็ลุงเด่น Family นะครับเก็บบรรยากาศเพื่อนๆมาอยากมาหาหอยแถวนี้หาฟรีด้วยนอนนี่คิด100 เดียว นะครับเป็นเงินเอาไปบำรุงหมู่บ้านถือว่าดีแล้วบอกไว้เลยว่า ถ้ามาสัก2 คันเนี่ยจะดีมากถ้ามาคันเดียวมันจะมีความเป็น private สูงมากไม่มีใครอยู่ด้วยกับเรา
แล้วคุณก็จะระแวง
แล้วคุณก็จะระแวงกันเอง ถ้ามา2
เราไม่ได้
คันเนี่ยดีนะ แล้วก็มีลานแคมปิ้งหลายจุดผมเช็คแล้ว คือคนละ150 บาทค่าไฟคิดแค่50 บาทแต่มันไปอยู่อีกฟากหนึ่งนะถ้าจะไปเกาะ เกาะอะไรนะ
ก็
เกาะดังๆที่เนี่ย และ
จำไม่ได้
ก็คือต้องไปนอนที่นั่น นะ เดี๋ยวลุงเด่นกับน้องฝ้ายก็ทำ
เกาะช้างเหรอ
การบ้านกันก่อน ไม่ใช่เกาะช้าง เกาะช้างนั่นอยู่
เกาะกูด
เกาะกรูดใช่ใช่ ไปละเดี๋ยวสำหรับ EP นี้กินข้าวกินปลาแล้วก็ นั่งรอฝนติดตามได้ใน EP ต่อไปของเราว่าเราจะ ไปไหนกันต่อครับเราจะได้หอยไปกินไหมรอติดตามใน
ค่ะ
EP ต่อไปไม่แน่ใจว่าลุงเด่นหรือว่า Family จะลงก่อนก็ติดตามทั้งสองช่องแล้วกันนะครับนะ กำลังว่าจะ มาอยู่หลังรถกำลังว่าจะนอนหลับแล้วนะ ฝนหยุดแล้วครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อใน EP ต่อไปนะครับว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้สำหรับ EP นี้ลุงเด่นขอตัวไปก่อนว่าจะนอนไม่นอนละลุยต่อดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ